สวัสดีครับวันนี้มาพบกับครูณเดชน์อีกเช่นเคยนะครับกับ Aksorn Learn นั่นเองครับวันนี้ก็เป็นวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นป .สอง เหมือนเดิมเลยแต่วันนี้ครูณเดชน์จะมาสอนในหัวข้อใหม่ครับก็คือการเขียนรูปเรขาคณิตสองมิติโดยใช้แบบของรูปนั่นเองแต่วันนี้ครูเด่นไม่มีแบบให้นักเรียนหรอกนะครับโอเคนะแต่เดี๋ยวครูเด่นจะเขียนให้ดูแล้วให้นักเรียนไปฝึกเขียนตามแบบกันเองนะครับถ้านักเรียนอยากเรียนแล้วให้เปิดหนังสือคณิตศาสตร์ป .สอง เล่มหนึ่งของอักษรครับไปที่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดได้เลยครับเปิดหรือยังอ่านักเรียนเปิดแล้วก็จะเจอหน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองครับซึ่งข้อนี้นะถ้าเรียนยังจำได้นะครับนักเรียนเรียนรูปอะไรไปแล้วบ้างนะรูปหลายเหลี่ยมเรียกง่ายๆเลยนะรูปหลายเหลี่ยมตั้งแต่สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมและแปดเหลี่ยมครับโอเคนะแล้วก็ยังมีรูปที่ไม่เป็นรูปเหลี่ยมอีกรูปวงกลมกับวงรีนั่นเองโอเคนะวันนี้ครูเนตจะพานักเรียนไปฝึกวาดกันดูครับนักเรียนลองดูนะนักเรียนมีแบบกันแล้วทุกคนใช่ไหมเอ่ยเริ่มกันกับรูปสามเหลี่ยมนะครับนักเรียนมีแบบหรือยังแบบที่เป็นไม้บรรทัดแบบนี้ครับนักเรียนที่เขาเจาะเป็นรูปต่างๆไว้นั่นเองนักเรียนก็น่าจะมีอยู่แล้วเนาะคนไหนไม่มีไปหามานะครับนักเรียนนะอ่ามาดูครับครูณเด่นขอเริ่มกันกับรูปสามเหลี่ยมถ้านักเรียนยังจำได้รูปสามเหลี่ยมจะมีด้านอยู่สามด้านและมุมสามมุมนั่นเองซึ่งนักเรียนก็ไปดูในแบบของนักเรียนเลยครับว่าตรงไหนหน้าที่มันมีอยู่สามด้านแล้วก็มีมุมอยู่สามมุมเจอหรือยังใช่รูปนี้ไหมครับไม่ใช่รูปไหนครับสามเหลี่ยมรูปนี้นั่นเองเห็นไหมนักเรียนจะเห็นรูปนี้นะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมซึ่งจะมีด้านอยู่สามด้านคือตรงนี้ครับหนึ่ง สองและสามนั่นเองแบบนี้นักเรียนก็ทำไงครับนักเรียนก็ใช้ดินสอที่นักเรียนมีหยิบขึ้นมาเลยครับนักเรียนแล้วก็วาดไปตามขอบข้างในครับโอเคนะวาดไปตามขอบข้างในของแบบนักเรียนก็จะได้ลักษณะแบบนี้ออกมาซึ่งครูเนสมมุติว่าครูเนมีแบบอยู่แล้วนะครูก็จะวาดได้แบบนี้ครับชึบนักเรียนก็วาดอ่ะครูเนขอหนาๆอีกนิดนึงครับชึบแบบนี้ครับนักเรียนวาดนะแล้วก็นักเรียนวาดต่อมาครับแล้วก็แบบนี้ครับนี่จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมออกมาซึ่งนักเรียนวาดตามแบบที่นักเรียนมีอยู่เลยนะครับโอเคนะไม่น่าจะยากใช่ไหมเอ่ยนี่โอเคเก่งมากดังนั้นแบบของรูปสามเหลี่ยมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วนักเรียนก็ลากเส้นตามแบบได้เลยจะได้รูปสามเหลี่ยมแบบนี้ที่ต้องการออกมาโอเคนะหรือถ้านักเรียนอยากได้รูปสามเหลี่ยมแบบอื่นนักเรียนก็ลองดูแบบอื่นมาด้วยก็ได้ครับโอเค ดังนั้นรูปสามเหลี่ยมตรงนี้ไม่น่ายากนะครับโอเคนะมาดู ทีนี้การเขียนรูปสามเหลี่ยมโดยใช้แบบของรูปสามเหลี่ยมบ้างหมายความว่าอะไรนักเรียนต้องมีรูปสามเหลี่ยมอยู่เช่นอาจจะเป็นกระดาษก็ได้ครับนักเรียนโอเคไหมนักเรียนลองให้คุณแม่เออตัดกระดาษเป็นรูปสามเหลี่ยมให้ดูซึ่งจะได้แบบนี้ครับโอเคนะเป็นแบบของรูปสามเหลี่ยมนะครับแล้วนักเรียนก็นำแบบตัวนั้นมาวางทาบกับกระดาษที่นักเรียนมีอยู่คุณเรียนก็วางมันไป โป๊ะแอบถือว่าวางแล้วนะวางไปโป๊ะปุ๊บนักเรียนกดมันให้แน่นนะครับแล้วนักเรียนก็ใช้ดินสอเนี่ยเป็นไงครับเขียนตามขอบนอกของแบบนั่นเองโอเคไหมก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมออกมาแบบนี้ครับนักเรียนมาดูชึบ นี่สามเหลี่ยมสวยงามแบบนี้เลยนั่นเองโอเคนะดังนั้นนักเรียนจะวาดโดยใช้แบบที่เป็นไม้บรรทัดก็ได้แต่ต้องวาดขอบในนะครับแล้วถ้าเป็นแบบที่นักเรียนตัดกระดาษมาแล้วเป็นรูปสามเหลี่ยมต้องวาดตามขอบนอกของมันนั่นเองครับไม่ยากเนาะโอเคอย่าลืมกลับไปฝึกวาดกันนะครับ ทีนี้ครูเรียนขอไปรูปสี่เหลี่ยมบ้างไปดูครับ ดูรูปสี่เหลี่ยมนะครับนักเรียนก็ทำเหมือนเดิมเลยแบบที่นักเรียนมีอยู่นะนักเรียนก็เลือกแบบที่มันเป็นสี่เหลี่ยมโดยนักเรียนต้องนับครับว่าด้านต้องมีกี่ด้านนะสี่เหลี่ยมต้องมีสี่ด้านอ่านับครับหนึ่ง สอง สามและสี่ด้านซึ่งเจ้าตัวนี้เป็นแบบของรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนักเรียนก็ลากเส้นตามแบบได้เลยโดยลากตามขอบในนะครับ ซึ่งนักเรียนก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมออกมาแบบนี้ ชึบโอเค สวยงามกันทีเดียวเลยนะซึ่งถ้านักเรียนอยากได้รูปสี่เหลี่ยมแบบอื่นนักเรียนก็เลือกแบบอื่นก็ได้เช่นอาจจะลากเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็ได้ครับ ชึบ นี่แบบนี้ก็ได้โอเคไหมแล้วแต่นักเรียนเลยนะครับหรือถ้านักเรียนมีแบบสี่เหลี่ยมแบบอื่นเช่นแบบนี้ชึบ แบบนี้ นักเรียนก็สามารถวาดได้เหมือนกันโดยวาดตามขอบในของแบบนั่นเองครับโอเคเนาะ ทีนี้ มาดูข้างล่างนิดนึงครับ การเขียนรูปสี่เหลี่ยมโดยใช้แบบของรูปสี่เหลี่ยมแสดงว่านักเรียนต้องไปตัดกระดาษหรือว่าเป็นอะไรก็ได้ครับที่ตัดได้เนาะให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วจะมีลักษณะออกมาเป็นแบบนี้นักเรียนก็ทำไงนำแบบที่นักเรียนมีอยู่เมื่อกี้วางบนกระดาษครับแล้วกดให้แน่นแล้วนักเรียนก็ลากตามขอบนอกโอเคนะตามเส้นขอบข้างนอกนะครับ ซึ่งนักเรียนก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้มานั่นเอง ชึบสวยงามแล้วจ้าโอเคนะเหมือนเดิมครับถ้านักเรียนอยากได้รูปสี่เหลี่ยมแบบอื่นนักเรียนก็ไปตัดแบบที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบอื่นมาด้วยนั่นเองโอเคนะไม่น่าจะยากนะครับเพราะนักเรียนต้องแยกให้ออกว่าอันไหนเป็นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมก็ว่ากันไปแล้วเลือกแบบให้ถูกต้องนั่นเองครับไปดูต่อครับ เมื่อกี้สี่เหลี่ยมไปแล้วข้อนี้ก็ต้องเป็นห้าเหลี่ยมครับนักเรียนมาดู ดังนั้นรูปห้าเหลี่ยมนะจะทำไงดีนักเรียนต้องเลือกแบบก่อนจากไม้บรรทัดเลยไปดูรูปห้าเหลี่ยมต้องเป็นยังไงนะต้องมีด้านห้าด้านเก่งมากครับมาดู แบบนี้หรือเปล่านะหนึ่ง สอง สาม สี่และห้าแบบนี้เป็นรูปห้าเหลี่ยมไหมครับเป็นใช่ไหมครับนักเรียนก็ดูตรงนี้เลยครับเป็นรูปห้าเหลี่ยมแล้ว นักเรียนก็นำไปวางบนกระดาษแล้วนักเรียนก็ลากเส้นตามแบบเลยโดยลากตามขอบในของแบบนั่นเองครับลากแบบนี้ชึบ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 แอ ได้มาแล้วครับ ซึ่งก็จะกลายเป็นรูปห้าเหลี่ยมที่ได้มามีลักษณะเป็นแบบนี้ดูของครูณเด่นเลยนะครับ ชึบอ่ะจะมีลักษณะแบบนี้ครับก็เลยกลายเป็นรูปห้าเหลี่ยมเรียบร้อยนั่นเองหรือนักเรียนจะไปตัดกระดาษหรือไปตัดแบบอะไรก็ได้นะครับขอเป็นรูปห้าเหลี่ยมนั่นเองแล้วนักเรียนก็มาวางบนกระดาษเหมือนเดิมแต่นักเรียนต้องวาดตามแบบก็คือวาดตามขอบนอกนั่นเองครับซึ่งก็จะได้รูปห้าเหลี่ยมออกมาแบบนี้ ชึบ โอเคไหมได้นะครับแบบนี้ก็เป็นรูปห้าเหลี่ยมเหมือนกันดังนั้นไหนลองเดาสิครับถ้าเป็นรูปหกเหลี่ยมจะทำยังไงนะก่อนอื่นเลยนักเรียนก็ต้องเลือกแบบที่เป็นแบบหกเหลี่ยมใช่ไหมครับไปดู เอหกเหลี่ยมต้องมีด้านทั้งหมดกี่ด้านนะครูเด่นจำไม่ได้ครับนักเรียนนักเรียนช่วยบอกครูเด่นหน่อยเร็วรูปหกเหลี่ยมต้องมีด้านกี่ด้านนะหกด้านค่ะเก่งมากโอ้โหไหนดูสิครับรูปไหนนะที่มันมีหกด้าน ใช่รูปนี้ไหม หนึ่ง สองและสามใช่รูปนี้ไหมครับไม่ใช่มันมีแค่กี่ด้านสามด้านไม่ใช่นะครับดังรูปนี้ไม่ใช่นักเรียนต้องเลือกที่มีหกด้านไปดูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหกครับโอ้โหได้มาแล้วหกด้านนะครับแสดงว่าเจ้าตัวนี้ก็คือแบบของรูปหกเหลี่ยมนั่นเองนักเรียนก็นำแบบตัวนี้ไปวางบนกระดาษแล้วก็ใช้ดินสอลากตามเส้นแบบได้เลยครับโอเคนะก็จะออกมาเป็นรูปหกเหลี่ยมซึ่งมีลักษณะแบบนี้ ชึบโอเคสวยงามนะครับเห็นไหมว่าไม่ได้ยากเลยถูกไหมครับดังนั้นถ้านักเรียนกลับไปบ้านหรือว่าอยู่ที่โรงเรียนก็ได้มีเวลาว่างๆนักเรียนก็ยกแบบแล้วก็ลองมาวาดดูกับเพื่อนๆแล้วก็ช่วยกันตอบว่ารูปที่นักเรียนวาดเนี่ยเรียกว่ารูปกี่เหลี่ยมนั่นเองโอเคนะเดี๋ยวเมื่อกี้รูปหกเหลี่ยมไปแล้วนะนักเรียนลงมาดูข้างล่างนิดนึง นักเรียนก็ต้องไปตัดแบบหรือถ้านักเรียนมีแบบอยู่แล้วก็จะดีครับไม่ต้องตัดเพิ่มมาดูครับ นักเรียนก็ได้แบบมาแล้วเป็นแบบหกเหลี่ยมซึ่งต้องมีด้านหกด้านนับครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็หกครับแบบนี้เป็นรูปหกเหลี่ยมนะนักเรียนนำแบบที่มีอยู่ไปวางบนกระดาษแล้วนักเรียนก็ลากเส้นตามแบบเลยโดยลากตามเส้นขอบนอกของมันนั่นเองครับโอเค แล้วนักเรียนจะได้เป็นรูปหกเหลี่ยมออกมาแบบนี้ครับ สวยงามมากทีเดียวโอเคนะดังนั้นไม่ได้ยากนะครับนักเรียนตอนนี้นักเรียนต้องมีแบบแล้วก็ต้องรู้จักว่ารูปไหนเรียกว่ารูปกี่เหลี่ยมนั่นเองโอเคนะครับ งั้นครูเรียนขอไปต่อนะครับต่อไปก็ควรจะเป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมครับเหมือนเดิมเลยรูปเจ็ดเหลี่ยมทีเนี้ยรูปเจ็ดเหลี่ยมของเราเนี่ยมันจะไม่มีแบบที่เป็นแบบไม้บรรทัดแล้วนะนักเรียนต้องทำไงถ้าไม่มีนักเรียนต้องตัดแบบมาเองโอเคนะครับโดยต้องมีด้านทั้งหมดกี่ด้านเจ็ดด้านนั่นเองถึงจะกลายเป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมครับลองมาดูเป็นแบบไหนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกและเจ็ด นักเรียนมีแบบอยู่นักเรียนก็ทำไงครับก็วาดเป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมแบบนี้แล้วนักเรียนก็ใช้กรรไกรตรงนี้นะตัดออกโอเคไหมครับตัดรูปที่นักเรียนวาดก็จะได้เป็นแบบแบบนี้ออกมาแล้วซึ่งจะกลายเป็นแบบของรูปเจ็ดเหลี่ยมนั่นเองนักเรียนก็ใช้ดินสอลากตามเส้นแบบนั่นเองโอเคนะครับก็จะได้รูปเจ็ดเหลี่ยมออกมามีหน้าตาลักษณะแบบนี้ ชึบ อ่าออกมาลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับนักเรียนก็ได้รูปเจ็ดเหลี่ยมที่สวยงามแล้วนั่นเองโอเคนะ ทีนี้ ถ้าเป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมนักเรียนมีแบบอยู่แล้วหรือยังถ้ายังนักเรียนไปหาแบบมาหรือถ้าไม่มีก็ให้คุณแม่ช่วยตัดกระดาษเป็นรูปเท่าไหร่ครับเจ็ดเหลี่ยมก็ได้แล้วนักเรียนก็มานำวางบนกระดาษแล้วก็ลากตามเส้นขอบนอกของแบบนั่นเองครับก็จะได้เป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมมีหน้าตาแบบนี้ครับ แบบนี้เลยโอเคนะซึ่งรูปเจ็ดเหลี่ยมก็ไม่ยากเหมือนเดิมดังนั้นขอไปรูปเหลี่ยมรูปสุดท้ายก็คือเป็นแปดเหลี่ยมนั่นเองครับดังนั้นเหมือนเดิมเลยครูนักเรียนไม่พูดให้ฟังแล้วนะนักเรียนทำไงครับนักเรียนต้องเอาแบบมาแล้วถ้าแบบมันเออเป็นเหมือนไม้บรรทัดนะมีแบบแล้วเขาตัดเป็นที่ว่างๆไว้แล้วนักเรียนก็ลากตามเส้นแบบโดยลากตามขอบในของแบบนั่นเองครับก็จะได้เป็นรูปแปดเหลี่ยมมาลักษณะแบบนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ยมันใหญ่ไปนะตรงนี้นะสี่ครับห้า หก เจ็ดและแปดก็จะได้รูปแปดเหลี่ยมออกมาแล้วนั่นเอง ทีนี้นักเรียนอาจจะไปตัดแบบเองโอเคนะก็จะได้แบบนี้ออกมานักเรียนทำการลากเนื้อลากเส้นตามแบบเลยครับก็จะกลายเป็นรูปแปดเหลี่ยมแบบนี้ครับ นี่มาแล้วนั่นเองครับแปดเหลี่ยมนะสวยงามเลยครับอันนี้นักเรียนต้องไปฝึกทำเพิ่มเติมนะโดยนักเรียนต้องมีแบบก่อนเลยครับเบื้องต้นมีแบบมีแบบหรือยังนักเรียนคนไหนมีแบบแล้วยกมือสูงๆครับโอ้โหนี่มีแล้วนะแสดงว่าพร้อมเรียนนะครับคนไหนยังไม่มีให้ไปหาแบบมาให้เจอก่อนโอเคนะหรือถ้าไม่มีแบบเป็นไม้บรรทัดจริงๆให้นักเรียนให้คุณแม่ช่วยก็ได้ครับตัดกระดาษเป็นรูปเหลี่ยมต่างๆแล้วก็ลองนำมาวาดดูเพื่อที่จะได้เออเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่ารูปเหลี่ยมต่างๆเนี่ยเรียกว่าอะไรนั่นเองครับนั้นไปดู รูปวงกลมบ้างวงกลม นักเรียนก็ดูแบบที่นักเรียนมีนั่นแหละสมมติว่ามีแล้วนะฮะใครยังไม่มีไปหามานะครับเลือกแบบที่เป็นวงกลม ก็ลักษณะแบบนี้ครับชุบ นักเรียนก็เลือกมาแล้วทำไงเอ่ยนักเรียนก็นำไปวางบนกระดาษแล้วก็วาดตามเส้นแบบขอบข้างในนั่นเองครับซึ่งก็จะได้เป็นวงกลมออกมาลักษณะนี้นั่นเองนี่เห็นไหมครูเนวาดกลมมากเลยนะโอเคครับดังนั้นนักเรียนวาดก็ต้องกลมแบบนี้นะครับถึงจะเรียกว่าวงกลมนั่นเอง อันนี้ครูเรนไม่พูดให้ฟังแล้วเนาะนักเรียนมีแบบอยู่ก็วาดตามแบบได้เลยครับ ถ้าเป็นแบบแบบขอบในก็ส่วนใหญ่เขาจะเจาะมันเป็นรูวงกลมแบบนี้นะแต่ถ้านักเรียนต้องวาดตามขอบนอกคือนักเรียนต้องตัดกระดาษมาแล้วให้มันเป็นรูปวงกลมแบบนี้ครับโอเค สุดท้ายครับนักเรียนเป็นรูปวงรีครับวงรีโอ้โหวงรีไม่ยากเลยครับนักเรียนถ้ามีแบบอยู่นักเรียนก็วาดตามแบบได้เลยซึ่งนักเรียนต้องเลือกแบบที่เป็นรูปวงรีก็คือคล้ายๆวงกลมเลยแต่มันจะรีๆยาวๆกว่าวงกลมนั่นเองครับ ซึ่งเป็นแบบนี้นั่นเองเมื่อเรียนได้เลือกแบบเสร็จปุ๊บนักเรียนก็นำแบบมาวางบนกระดาษแล้วใช้ดินสอวาดเข้าไปตามแบบขอบในแบบนี้ครับโอ้โหก็จะกลายเป็นวงรีซึ่งมีหน้าตาแบบนี้ออกมานั่นเองครับเห็นไหมมันจะคล้ายๆวงกลมนะครับแต่ไม่เหมือนกันเนาะเออวงรีจะรีกว่าจะยาวกว่านั่นเองครับ โอเคงั้นนักเรียนลองไปฝึกวาดตามแบบเพิ่มเติมนะอาจจะเป็นแบบอะไรครับแบบที่เขาเจาะมาแล้วจากไม้บรรทัดหรือนักเรียนจะให้คุณแม่ช่วยโดยการตัดแบบมานั่นเองซึ่งขอทบทวนครับมีรูปกี่เหลี่ยมบ้างนะมีสามเหลี่ยมครับมีสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมและแปดเหลี่ยมแล้วก็มีรูปที่ไม่ใช่รูปเหลี่ยมอีกมีสองแบบก็คือวงกลมกับวงรีนั่นเองอ่างั้นถ้าครูเด่นวาดรูปมาแล้วให้นักเรียนตอบคำถามว่ารูปนี้คือรูปกี่เหลี่ยมจะตอบครูเด่นได้ไหมเนี่ยอ่ะลองดูครับเดี๋ยวมาดูครูเด่นไม่บอกนะ ชึบแบบนี้ครับไหนใครตอบได้รูปที่ครูณเด่นวาดเป็นรูปกี่เหลี่ยมนะโอ้โหเก่งมากน่ารักมากรูปหกเหลี่ยมโอ้โหลองนับครับต้องมีด้านหกด้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหกครับมีด้านอยู่หกด้านจริงๆด้วยและมุมข้างในของเขาก็ต้องมีอยู่หกมุมเหมือนกันครับไปดู หนึ่งมุมครับสองมุมสามมุมสี่มุมห้ามุมและหกมุมครับก็เลยเรียกว่ารูปหกเหลี่ยมซึ่งนักเรียนไปฝึกฝนวาดภาพเพิ่มเติมได้ในเออโดยใช้แบบของนักเรียนนั่นแหละที่นักเรียนมีโอเคไหมถ้าบางคนลืมไปแล้วครับว่าเอ้ยแบบนี้เรียกว่ารูปกี่เหลี่ยมคะครูนักเรียนก็เปิดดูหนังสือได้เลยโดยใช้ควบคู่กับหนังสือของอะไรครับ หนังสืออ่าหนังสือคณิตศาสตร์ป สองเล่มหนึ่งของอักษรนั่นเองครับอย่าลืมนะกลับไปฝึกฝนกันเยอะๆครับโอเคงั้นเดี๋ยวนักเรียนจะได้เจอครูเนตรได้ใหม่ในคาบหน้าครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education